เวียนเสียโชคไม่เย็ดเสียงโดนเพื่อน ไว้ละละม้วนเลยนี้ ล้อเล่นกับเส้นประสาท ไม่เย็ดเอาดีๆแบบนี้กูว่าตายเหรอวะ ไอ้เหี้ยถามจริง ไอ้เหี้ยแบบนี้ก็ตายเหรอวะกูถามจริงๆวะแม่กูไปหาเหี้ยที่มันหัวแข็งๆหมวกกันน็อกเหี้ยอะไรมาใส่หรือไปใช้โปรแบบมั้งนี่หัวเหี้ยจะนุ่มนิ่มเหี้ยอะไรขนาดนี้วะกูอยากไม่อยากเชื่อจริงๆนะ มึงตีกูได้ยังไงเนี่ย กูอยู่ตั้งห่างมึงนะ เทรดไอสัตว์เทรดเหรอ เอาไว้ไปไวจริงกู ไอ้มุม ไอ้เบา แม่งโดนตรงหูเหรอวะไอ้เหี้ยคือมันตีตรงหูกูตายด้วยเหรอวะ ถ้าวันใดวันหนึ่งมึงเห็นหัวกูแข็งโป๊ะๆผิดปกติคือกูโหลดโปรนะ อ๋อไอ้เหี้ยนี่เห็นหัวกูนุ่มนิ่มหน่อยตีกูไม่พักเลยไอ้สัตว์ทะเลน ทะเลนหน้าเหี้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เย็ดเลย แทงซะยืดเจไอ้เหี้ยว่าไม่ตายมั้งจริงนะเว้ยนะวันใดวันหนึ่งมึงเห็นหัวกูแข็งแบบว่าผิดปกติแบบตีกูไม่ค่อยตายคือกูโปรนะ ไอ้เหี้ยกูเริ่มจะทนละ โอ้โหตีมั้งกูว่าแล้ว มันแม่งรู้จริงนะเว้ยมันรู้เลยรู้เลยว่าตายอ่ะ อุ้ยท่าทางแม่งโตมาอย่างงี้ อุ้ยหูยนี่กล้ามากนะเนี่ยมึงกล้าแบบไม่ตีกูจังหวะนี้เลยเหรอไอสัตว์ของขึ้นจัดเลยดูถูกกูมากเลยเนี่ย เปิดหนึ่งทีกำไรก่อนหนึ่งทีเลย อุ้ยกับตาย ตามติดมั่วไง มั่วพี่เขาไง แต่แล้วอย่าติดมั่วพี่เขาไอ้เหี้ย แค่นี้ตีเบิ้ลตีเบิ้ลได้แล้วตีใหญ่นะมึง โดนส่วนไหนของกูวะไอ้เหี้ย
ใช้ของร้านอะไรอ่ะ
ช่วงล่างก็แข็ง
แม่งมึงตีโดนเงากูเหรอวะไม่พี่ไปนอนดีกว่าพี่เบื่อวะ
อะไรพี่มันไม่ feel อ่ะ
คือถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งหัวพี่แข็งผิดปกติคือกูโปนะพี่บอกก่อนเลย
feel มันไม่ดีอ่ะ
หมดความอดทนละเต็มทีด้วย เฮ้ยเรื่อง หลบหลบหลบ
เจอแล้วเจอแล้วครับพี่ <laughs> เอ้ยเจอแล้วเรื่อง เอ้ยพอแล้วครับพี่
พี่เหลืองใจเย็น
เอ้ยพี่พอแล้ว
พี่เหลือง
ทำไมเสียงพี่มันไม่สนุกเหมือนตอนช่วงผมเล่นลูปเลย
เออมันเหมือนป่วยๆมั้งไข้กินเออเหมือนไข้กิน
ง่วงอ่ะพี่
แม่งปวดหัวใช่ไหมวันนี้ดูแล้ว เอ้ยออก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 น้อง
โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่พี่ครับ
สนามนั้นเฮียขอเพื่อน
ขอแก้ตัวยก
เฮ้ย
ตายแล้วมั้งกู นั่นไง ใครของอะไรผ่านมา
ผมบอกก่อนนะไม่ใช่ของผมนะ
คือไฟ
ไม่ใช่ของผมนะ
ไม่ใช่ของเองและของใคร
ไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่ของผม
มันจะเป็นของใครได้
มันไม่ขึ้นหัวฟ้านะ
มันจะเป็นของใครได้ ของมึงไหมล่ะ
อันนี้ของผม
แม่มึงเอ้ย
อันนี้ขอโทษแต่ผมทำผมขอโทษ
พี่ไปนอนเลยว่ะ จริงพี่ไปนอนเถอะพี่ง่วงว่ะ
ผมขอโทษ ผมขอโทษ
วันแบดแบดว่ะ ตัวขัง ไอ้ ได้ จะตัวแข็งหักไงวะไอ้เฮียตัวมันขยับไม่ได้ไอ้สัตว์ เริ่มหงุดหงิดแล้วนะไอ้เฮีย ไม่ไปสัตว์ แข่งรับไปแม่เย็ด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 โอ๊ย ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยต้องตายจนได้ หัวเป็นเฮียอะไรเนี่ยสุดท้ายเปลี่ยนทรงผมแล้วมั้ง แม่งเหมือนไม่โดนตีหัวแล้วก็จะนอนไม่หลับมั้ง
อะอะไรนะครับ
พี่เล่นไม้ผมเล่นมีดรบกวนได้ไหมฮะสักยก
ได้ครับได้ได้
พอดีผมอยากเทสว่าผมนิ่มจริงหรือเปล่าครับ
ได้ครับได้
เอาไปสนใจตรงนู้นเลยไม่คิว
พี่ผมขออีกที ยกสอง ระฆังยังไม่ทันสั่นเลย ระฆังยังไม่ทันตีเลย แม่งต่อยกูน็อกแล้ว
พี่จับตรงนี้ไว้นะรู้ทุกปล่อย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 สนามหนึ่ง
พี่ครับให้โอกาสอีกสักครั้งเถอะ ก่อนเมืองลี
ไป
มันโดนตรงไหนวะกูงงมากมันโดนส่วนไหนของร่างกายกูวะ
มันจะเปราะบางอะไรขนาดนั้น
คือมันโดนหลังคอเหรอคือกูอยากรู้ว่ามันโดนตรงไหนของร่างกายกูไงที่กูสงสัยเนี่ย
วันนี้มันอาจจะเป็นวันแบดแบชที่ต้องพัก
เฮ้ยคือมันโดนตรงไหนของร่างกายกูวะกูจริงๆนะเว้ยนี่มันไม่ใช่เลยมันต้องโดนตรงไหนของร่างกายกูจริงๆเนี่ย โดนหูเหรอเมื่อกี้
เล่นเลยลูก
มึงตีกูได้ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย ใครตีกู กูโดนอะไรเนี่ย หัวกูแทกกิ่งไม้เหรอ ไอ้เหี้ยคือหัวกูแทกโดนกิ่งไม้ตายเหรอเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ยถามจริงๆมาคือแค่กิ่งไม้กูก็ตายเหรอวะโอ้ตายอย่างนี้ตาย
ตายลูก
ก็ใกล้พวกนี้เลยพี่ airdrop อยู่ด้วยกับเราอ่ะ
มัน
กูมองซ้ายไปกูท้อแท้ชีวิตจัดเลยปะ
บอกทีว่ามันกด E ออกได้อ่ะ
มึงดูดิมันยืนเต็มโขดหินน่ะคือมึงแทบจะต้องใช้ปืนกดหูกดยังไงให้หมดวะไอชิบหาย
เอาเลยวะพี่ผมว่า
จริงๆก็นัวได้เลยเข้าไปนัวได้เลยเข้าไปนัววงในเขาเลยนั่นน่ะ
เขาแยกไม่ออก
คนชุบเนี่ยคนชุบเนี่ยเห็นปะล่ะ พี่ผมเข้าไปอีโมปืนเลย
ได้ก็คุกวงนัวดิ
มา
ไว้เข้าไว้เข้านะ
เพื่อนหน่อยพี่เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนนอนเยอะนะเอาเพื่อนหน่อย ตายตายตายแล้วเขาวอ
อ๋อคนนึงพี่โดนสองทางไปนึง
โฟกัสเพื่อนหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อยเพื่อนตาย เพื่อนตายเยอะโฟกัสเพื่อนหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อยได้ปะ
ผมตายแล้วผมตาย
ไอ้เชี่ยที่คนแม่งโคตรเยอะเลยนะมันแบ่งเล่นกับเราข้างล่างแล้วสู้ข้างบนได้ต่ออีกอะเชี่ย แปลว่าเกียร์ข้างล่างก่อนได้นะเว้ยเพราะมันเยอะเว้ย ข้างล่างก่อนไม่ใช่
ลงมาแก้
ต้องข้างล่างก่อนไม่ใช่ ข้างล่างก่อนแท้ อย่าขึ้นไปข้างบน
พี่โตเข้าวอลด้วยดิ
ขึ้นไปข้างบน
เพื่อนตายข้างล่างเยอะดีหน่อยโฟกัสปืนด้วย
นมพี่ลงมาเองนม
ชุบแล้วนะชุบแล้วชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
พอแล้วนะเขาลงมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยไหลมันลงกันหน่อยดิไหลมันลงกันหน่อย โอ้โหแม่งกูเล่นสีไม่ถูกเลยว่ะ
กูเล่นสีไม่ถูก กูเล่นสีไม่ถูกเลยวะ
ตามนะตาม
แม่ ไม่สกิดแม่งสักนิด โอ้ ยเหี้ย วันนี้ยังได้โปรเหรอหัวนิ่มเชียวครับเฮียดันโดกตีเต็มหัวแม่งไม่สะกิดสักนิด
เท้าเหลือตัวเดียวพี่
โอ้โห มิตรสหาย ภาพเดิม ไม่ตาย โอ้ เออก็ปวดหมดไอ้เหี้ย เรียบร้อย
เกือบจะชมแล้วเกือบจะชนว่าลั่นแล้วเมื่อกี้
ว่าขาดกันหมด กูก็ไม่เข้าใจว่าแม่งทำไมไม่ทำที่เกิดให้มันอยู่ข้างล่าง
ไม่มีใคร
มึงจะทำให้มันอยู่ข้างบนเพื่อ
ดูตัวอีมาได้นะ